Yeah, yeah, มาเจนอย่าดูว่าแรง wow, wow to the wow, wow to the wow to the wow to the wow, wow, yeah, wow to the wow, wow to the wow to the wow to the wow, yeah. ten K ทำของเล่นในฝันทุกกล่องที่เปิดคือความทรงจำวันนั้น Figure game ทั้ง retro และของใหม่สะสมด้วยใจไม่ใช่แค่ของเล่นไง ten K โลกอีกใบ ดี เจ ยี่สิบห้า Spotlight ส่องให้ความสุขได้มีไฟ จาก Star Wars ถึง Batman Iron Man ที่นี่คือแหล่งรวมความฝันของแฟนแฟนแฟน Uh, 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 uh.
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten K F House of Toys ครับผม Transformers อีกแล้วครับผมวันนี้จากค่าย Killerbody นั่นเองนะครับ อยู่ข้างหน้านี้แล้วกล่องเบิ่มเลย เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่รอนะปกติของมาจะแบบค่อยๆ รอทำคลิปแล้วแกะ แต่ชิ้นนี้เนี่ยวันนี้เพิ่งเดินทางมาถึงเลย แล้วก็ถ่ายคลิปเลยเพราะอยากแกะเล่นมากๆ ตั้งแต่เห็น Killerbody ปล่อยนะ teaser ตัวอย่างออกมาตอนโปรโมทนะ คอมเมนต์ไปบอกกันเลย take my money <laughs> คือมันเท่มาก ๆ เป็นของเล่นที่แบบว่าคิดได้ยังไงอ่ะ เออ นะ มันคือ BUMBLEBEE BLASTER นะครับ เจ้าอาวุธปืนนะ ที่ตรงแขนของ Bumblebee นั่นเอง แล้วไม่ได้มีชิ้นเดียวครับวันนี้มี สอง ชิ้นเลยจาก Killerbody ครับ นี่เลยอีก หนึ่ง ชิ้นเป็นกล่องเล็กหน่อยครับ รุ่นนี้ชื่อว่า เค บี Go นะ Killerbody X Hasbro Transformer เขาใช้ว่า เอ็ม อาร์ พี ศูนย์ สอง ครับ Movie Rediscovery Project นั่นเองครับ ตัวนี้ก็คือเจ้า Frenzy นะเออจากนะภาคหนัง Transformer ที่เราเห็นกันแต่ไม่ใช่ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับ เป็นแบบไซส์ย่อลงมา ตอนเวอร์ชันศูนย์หนึ่ง อ่ะเคยรีวิวไปแล้วตอนนั้นพร้อมกับหัว Megatron นะมันจะเป็นเจ้า Scorpio เดี๋ยวเอามาวางคู่ให้ดูด้วย แล้วก็จะมีตัว ศูนย์สามเนี่ยปล่อยรูปออกมาแล้วนะ ของกำลังจะตามมาด้วยกับเจ้าวิลลี่นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าอารมณ์ประมาณนี้ model นะ เป็นพวก Decepticon Minicon ตัวเล็กๆ เออ น่ารักดี เดี๋ยวมาดูเจ้า Frenzy ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู Blaster ต่อกันนะครับ แล้วก็ดูรีวิวเสร็จใครอยากได้ เดี๋ยวบอกลายแทงให้ท้ายคลิปว่าจัดได้จากที่ไหน นี่เลยครับ เอ็ม อาร์ พี ศูนย์ สอง ครับ อันนี้ หกสิบ บวก น่าจะเป็น articulation จุดขยับนะของเจ้า Frenzy ตัวนี้ สิบสี่ บวกนะ ต้อง สิบสี่ บวกเลยเหรอ เออ ฟูฟนี่เลย ด้านหลังนะครับ กล่องมีฝาเปิดนะครับ แควกนี่เลยดูได้ว่าตัว model เป็นยังไงเออสไลด์ออกมา อ่ะ มีคู่มือ มีไขควง เฮ้ย มีถ่าน มันมีไฟด้วย อ่ะ แถมถ่านมาให้เม็ดกระดุมเล็กๆนะครับ แล้วก็เจ้า Frenzy นี่เลยสเกล มันจริงๆตัวมันก็ไม่ใหญ่นะ ถ้าเกิดหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยนะก็ย่อลงมา อันนี้อารมณ์เหมือน model หนึ่งต่อสิบสองอ่ะ แต่สเกลมันน่าจะใหญ่กว่านี้ถ้าเกิดเทียบกับตัวหนึ่งต่อหนึ่งนะ แล้วก็จะมี part อาวงอาวุธอะไรให้มา อ่ะ เดี๋ยวลองขอแกะออกมาประกอบกันนี่คือส่วนหัวของ Frenzy ครับ นี่เลยข้างหลังมันจะมีสกรูกับฝาถ่าน นะที่เขาให้มาเราก็จะต้องขันสกรูใส่ถ่านเข้าไป มันจะมีไฟที่ตาแค่นั้นเองตรงนี้ แล้วก็เนี่ยคู่มือเขาจะบอกละเอียดเลยนะ ชิ้นส่วนทั้งหมด จุดขยับแต่ละส่วนของเจ้า Frenzy เขาจะให้ตัวแม่เหล็กนี่เลยโลโก้ Decepticon มานะเอามาแตะปุ้งนี่ไฟก็ติดแล้วที่ตานะชุ่มแล้วก็โหมดกระพริบด้วยอีกหนึ่งโหมด แล้วก็แตะอีกครั้งหนึ่งก็จะปิด มาดูตัว model ก่อนเลยครับ Frenzy ลายเนี้ยคือทำดีตั้งแต่ตอนที่เล่นเจ้า Scorpio ครั้งแรกแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นเหล็กเลยนะมันคือพลาสติกนะครับทั้งตัวเลยนะเบาๆนะแต่ลงสีมาเนี่ยมันเป็นแบบ metallic อะทำให้ดูเป็นเหมือนเหล็ก ได้อารมณ์ดีจุดขยับนะครับก็นี่เลยที่คอฟืดฟืดยืดได้นะปากตรงนี้ก็สามารถกางได้ตืดนะจะมีตรงที่เป็นเหมือนตามันตรงนี้ก็ขยับได้ด้วยที่หน้าอ่ะไฟมันก็จะฟึบออกมานะแขนเขินนะเป็นบอจอยเพียบนะพวกจุดเล็กๆเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะขยับได้ด้วยข้อทรงข้อศอกเนี่ยมือปีดปีดปีดขึ้นมานะเจ้า Frenzy มันกวนอยู่แล้วนี่ตรงนี้เท่เท่ดีเท่ดีนี่เป็นเหมือนกรรไกรปุ๊บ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 นะลำตัวตรงนี้ก็เป็นเหมือนโช้คเอ้ยตึดตึดตึดคือถ้าใครชอบแบบว่าขยับ pose เนี่ยเล่น articulation Killer Body คือจัดเต็ม นี่ เรียกว่าตรงไหนที่มันแบบว่าเป็น part แบบว่าขยับได้เขาใส่มาให้หมดเลยนะ เท้านี่นะนิ้วตรงนี้ไม่มีอ่ะนะแต่อารมณ์มันจะแบบว่าผอมๆแห้งๆหน่อยนะยืนนิ่งๆก็ต้องแบบว่าอย่าไปสะกิดมันนะเออแต่มันกวนดีอ่ะนะคราวนี้ลองใส่อาวุธต่อ อาวุธที่เขาให้มาครับมันจะมีไรเฟิลนะเป็นปืนนี่เลยติดอยู่สองข้างนะครับมันจะมีที่ให้เสียบแล้วก็จะมีตัวเหมือนเป็นกงจักรอันเนี้ยเออจะให้ถือจะเสียบอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เราเลยนะว่าอยากให้มันถืออาวุธแบบไหนนะเขาให้มาอย่างละสี่ชิ้นด้วยนะเต็มๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองจับมันยืนดูสิมันก็ยืนได้สบายๆครับเนี่ยมันมีนิ้วนะหน้าหลังเลยไอ้กระดูกแห้ง <laughs> ผมผอมแต่กวนมากเท่มากนะแล้วก็นี่เลยศูนย์หนึ่งครับเจ้า Scorpio Doctor นั่นเองนะตัวเนี้ยอารมณ์เกือบหนึ่งต่อหนึ่งเลยตอนนั้นจัดมาเนี่ยเอามาเสียบกับหมวกเมกะทรอนไอตัวนี้ตาก็มีไฟเหมือนกันเออแต่เป็นแบบกดสวิตช์ถ่านมันหมดไปแล้วเมื่อกี้ลองไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยก็มาวางคู่กันนี่ไง Decepticon Minicon Series เอ้ยสวยแล้วเดี๋ยวจะมีตัวศูนย์สามที่เป็นวิลลี่มาอีกตัวหนึ่งนี่รอชมเดี๋ยวจัดมาอีกคอลเลกชันหนึ่งของ Transformer เอาละครับมาถึงไฮไลท์ของวันนี้แล้วกับ Bumblebee Blaster กล่องเบิ่มเลยนะ แล้วก็สวยด้วยสีเหลืองนะครับ แค่เห็นความใหญ่ของกล่องก็รู้แล้วว่า Blaster มันต้องใหญ่ขนาดไหน นี่เลยรายละเอียดอยู่ด้านหลังนะ Killerbody ก็ยังแบบอารมณ์เป็นภาษาจีนอยู่นะรายละเอียดนะครับ แต่อันนี้รู้สึกว่าจะสั่งการด้วยภาษาอังกฤษได้ด้วยแล้วนะสองภาษาเลยจีนแล้วก็อังกฤษอ่ะมาแกะดูกันเลยดูนี่เป็นเหมือน carry case สามารถนะยกไปเล่นได้เลยชึฟนี่ใช่ด้วยนะมันจะมีตัวขาตั้ง stand มาให้เลยนะครับ พร้อมเลยตัวนี้ มีเป็นเหมือนยางซิลิโคนเป็นข้อต่อให้ใส่อะไรอะไม่รู้อะใส่ไว้ที่แขนก่อน <laughs> แล้วก็ขาตั้งชุฟอ่ะเป็นพลาสติกนะครับ เค บี Go Killer Body to be your hero นี่เลยอ่ะอารมณ์ก็นะดีไซน์มา Transformer เรียบร้อยนะอ่ะ Bumblebee Blaster อ่ะคู่มืออยู่นี่ แล้วก็เจ้า Blaster อ๋อ นี่ไง มันมีตัวเหมือน stand อันนี้อีกอันหนึ่งแล้วมือใส่เข้าไปตรงนี้ อ่า มันจะมี handle ที่จับอยู่ข้างใน นี่ไง <laughs> แล้วก็จะมีปุ่มกดด้วยนะ อยู่ข้างในนะครับ คู่มือครับนี่เลยนะ Blaster Exclusive Display Stand แล้วก็ตัว Wrist Strap เนี่ยมาใส่ข้างหลังเหมือนกันแขนแล้วขูดกับตัว Blaster เออ นะก็ประกอบง่ายๆ ไม่มีอะไรตรงนี้นะครับ ใช้ถ่านเยอะเหมือนกันนะตัว Blaster หก ก้อนครับ สอง เอ แล้วก็มีตัวข้างบนอีก สอง ก้อนเป็น สาม เอ เออ นะสวิตช์เปิดปิด แล้วก็นี่เลยฟังก์ชันนะ สั่งด้วยเสียง voice control ครับ ภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือวิธีเล่นนี่ตึ๊ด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 อ่ะเดี๋ยวได้ลองกัน คราวนี้มาดูตัว blaster ก่อนฟรุฟนี่เลยอยู่ที่ stand เรียบร้อย ตั้งโชว์แบบนี้คือโคตรหล่อ คือถ้าเกิดคนไม่รู้เดินมาอะไรอ่ะ <laughs> นะแจ๋วอ่ะ เดี๋ยวตั้งกับหมวก Bumblebee นะสีลงมาสวยเลยนะสีเหลือง Bumblebee มีทำ weathering มานะครับ อ่านี่ไงเสียง servo motor ฟึบนี่ แล้วก็นี่ใส่ไปแล้วตัว wrist strap สีเงินตรงนี้ก็ทำมาดีเลย เออ เนียนๆไปดูเป็นเหล็กดีนะนี่มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เปิดปิดนะฟึบลงมาสี metallic gunmetal ก็สวยดี นี่ตัวปืนข้างหน้านะครับ ลูกโม่สองฝั่ง งานดีงานดี Killer Body อันนี้แจ๋วใส่ถ่าน step แรกครับอยู่ด้านใต้นะ เปิดฝานะขันสกรู สอง เอ หก ก้อน ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยกด โอ้ มาแล้วนะระบบติดแล้ว คราวนี้มันจะมีอีกหนึ่งรางถ่านซ่อนอยู่ในนี้อ่ามันจะต้องเปิดตรงนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันซ่อนอยู่ข้างใน เราก็เอามือสอดเข้าไป ในนี้มันจะมีปุ่มกดเปิดเล่นก่อน นี่อ่ะพอเปิดมาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้เรียกว่า barrel นี่เลยครับรางถ่านจุดที่สองนะครับ สาม เอ อีก สอง ก้อนตรงนี้นะแล้วก็ปิดฝาขันสกรูให้เรียบร้อย ลองเล่นกันครับผมนี่อารมณ์ใส่แล้วเป็น Bumblebee นะอีก feel หนึ่งก็คือได้อารมณ์เหมือนแบบเรากลายเป็นไซบอร์กเออเจ๋งดีนะครับเปิด power เสร็จแล้วข้างในเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่ สอง นิ้วตรง handle จับเลยกดง่ายๆเลยนิ้วชี้กับนิ้วกลางจะตรงปุ่มพอดีเหมือนเราบีบเล่นกดยิงปืนอะนะกดปุ่มบนครั้งแรก นี่ power on มาแล้วครับ จะกลายเป็นสีน้ำเงิน กดอีกทีหนึ่งอันนี้เรียกว่า alert mode นะไฟจะเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ตัว blaster จะกางออกอ่ะกดอีกหนึ่งที มันก็จะปิด alert mode กลับมาเป็นสีน้ำเงิน แล้วเราก็กดอีกหนึ่งทีฮู้โคตรเจ๋งนะตัว barrel จะยื่นออกมาเห็นไหมลูกโม่ตรงนี้นะเมื่อกี้ลองเล่นครั้งแรกเนี่ยมันไม่ยื่นออกมา เขาบอกว่ามันต้องช่วยดึงเหมือนเปิดระบบนะ ถ้าเกิดของใครไม่ยื่นออกมาติดก็คือดึงมันออกมานะ manual ทีหนึ่งแล้วคราวนี้เดี๋ยวมันก็จะออกแล้ว เพราะว่ามันของมันใหม่ไงนะแล้วก็กดอีกทีหนึ่งมันก็จะยืดเก็บแบบนี้ แล้วกดอีกทีก็ปิดนะครับ นี่คือปุ่มบนปุ่มเดียว ส่วนปุ่มที่สองเนี่ยมันเอาไว้ยิง เราต้องเปิดไประบบที่เป็น Battle Mode ที่ให้มันกางออกก่อน นี่ปิดอันนี้ แล้วก็ไป Battle Mode นี่ เสร็จแล้วก็กดปุ่มที่สองข้างล่าง อันนี้คือ Fire Mode นะ โหมดยิง แล้วกดอีกทีหนึ่งจะเป็น Destroy Mode มัน Say hello to my little friend ฮู้นะแล้วคราวนี้จะปิดเก็บมันก็ต้องกดปุ่มข้างบน รอ ใครถนัดซ้ายถนัดขวาเล่นได้หมดใส่ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอันนี้แจ๋วเลย Voice Control สามารถสั่งเป็นทั้งจีนแล้วก็อังกฤษได้นะ Chinese and English Voice Control นะครับ Bumblebee นี่มาแล้วลำโพงดังมากไมโครโฟนมันจะอยู่ฝั่งนี้ ฉะนั้นต้องใส่ไว้ฝั่งขวา เออ มันจะได้ยินชัดๆหน่อย Start up energy ตื่นแล้วนะ Activate alert mode นี่ไงเป็นสีแดงแล้ว Deactivate alert mode อ่ะ ปิด แล้วก็เป็น enter battle mode Yeah Fire นี่ Destroy mode Dismiss battle mode Shut down energy เย้แล้วก็มีสั่งนะเร่งเสียง turn up volume turn down volume ได้ถ้าเกิดเสียงมันดังเกินไปนะครับผม เจ๋งมากนะ แต่ตอนนี้ถ้าจะให้สุดกว่านี้ต้องเล่นกับชิ้นนี้ด้วยครับ นี่เลยครับผมจะให้ครบเซตจะต้องมีหมวก Bumblebee จาก Killer Body เหมือนกันนะครับ เอามาเล่นด้วยกันเท่มากๆนะ อันนี้ได้มา สี่ ปีแล้วนะครับ รีวิวให้ดูไป สี่ ปีที่แล้วนะ เป็น Transformer Killer Body ชิ้นแรกที่ผมได้มาเลย เจ๋งมากนะใบนี้แต่ข้อเสียก็คือมันเป็น voice control ภาษาจีน เออ มันยังไม่มีภาษาอังกฤษตอนนั้นนะ เนี่ย มันสั่งจำได้เลย Bumblebee ภาษาจีนพูดว่า ต้าหวงเฟิง <laughs> เฮ้ย ถ้าเกิดที่ Blaster มันก็ต้องใช้ป่ะ เดี๋ยวนะ ลองก่อน ต้าหวงเฟิง <laughs> ตอนนี้ Killer Body ทำ Voice Control เป็นภาษาอังกฤษแล้วสำหรับหมวก Bumblebee รุ่นใหม่นะครับนะตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายแล้วด้วยที่ประเทศไทยก็คือ บี บี Kidult ของเรานี่เลยนะครับ ก็สบายเลยตอนนี้ใครอยากได้ก็ไปจัดที่ บี บี Kidult เลยไม่ต้องลำบากสั่งจากผมเมืองนอกมานะ ต้องเสียค่าชิปปิ้งค่าภาษีอีก ไม่ได้ใส่เล่นนานมาก <laughs> เย้ติดแล้ว <laughs> คราวนี้เราก็ใส่ blaster เท่ๆเลยอย่างนี้ โอ้โห ถ้าเกิดมันเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันทั้งคู่อ่ะ สั่ง enter battle mode แล้วมันก็จะไปด้วยกันใช่ไหมเย้ ฮ่าฮ่า
Bumblebee reporting for duty. Power four. Time to blast some cons.
ฮ่าฮ่า เย้ อ่ะเกือบลืมเจ้า Frenzy ไปเลย นี่วางคู่กับหมวกแบบนี้เห็นไหมสเกลนะสวยเลยนะจัดเต็มเลยวันนี้จาก Killer Body นะครับ ลืมบอกราคาไปอ่ะมาดูกันเลยว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะเริ่มจาก Frenzy ตัวเล็กก่อนเลยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็หมวก Bumblebee รุ่นใหม่นะ สั่ง Voice Control ภาษาอังกฤษได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ BumblEBee Blaster ชิ้นใหม่ล่าสุดครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็สามารถไปสั่งได้ที่ บี บี Kidult เลย เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยใต้คลิปนี้นะ ตรงใต้วิดีโอกดลิงก์เข้าไปสั่งได้เลยนะ หลายช่องทางเลยของ บี บี Kidult นะครับ แล้วก็ Transformers ของ Killer Body ตัวอื่นด้วยลองเช็คดูมันมี Optimus Prime Megatron Mirage นะครับ อะไรเนี้ยออกมาหลายชิ้นแล้วนะ เจ๋งๆ ทั้งนั้นเลยทั้ง helmet แล้วก็พวก model ด้วยนะครับ คลิปนี้น่าจะถูกใจแฟนๆ Transformers กันแน่นอน โดยเฉพาะแฟนๆ Bumblebee นะครับ แล้วรอชมกันต่อไปมีให้ดูอีกเรื่อยๆ แน่นอนกับของเล่นของสะสม Transformer แล้วเจอกันครับทุกคน Autobot Roll Out.